สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ วันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัว isuzu d-max เอส แอล เอ็กซ์ ปี สี่หก เครื่องยนต์ สองพันห้า Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันและก็เป็นตัว ที่ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็มี ตัวที่จะดูแลเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้นะครับ ว่าคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ตัวที่ต้องดูแลมากที่สุดนะครับ หรือว่าดูบ่อยๆนะครับ คือตรงไหนนะครับ ผมจะมีอยู่ใน คลิปนี้นะครับ ลูกค้าตามผมเข้ามาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมาขอแนะนำนะครับ เจ้าตัว isuzu d-max คันนี้นะครับ ถามว่ารถตัวโครงสร้างรถนะครับ ตัวโครงสร้างรถ ตัวที่เป็นเหล็กนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ผมทำสีมาเฉพาะกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับ นอกนั้นสีได้เดิมนะครับ เดิมทุกชิ้น ผมการันตีได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้มีสองคลิปแล้วนะครับ ดูกับพื้นรถและการซักพรมภายในนะครับ แล้วมาเจอกันกับคลิปนี้อีกนะครับ อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ทำความสะอาดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมขายแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ใครสนใจจะเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า คันนี้สวยเดิมครับ การันตี นะครับ ใครที่ชอบนะครับ เอฟ ซี ของเจ้าตัว Isuzu นะครับ ผมแนะนำเลยครับ คันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ สวยครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ผมได้วิธีสอนในการดูรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็มาชม อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผมได้แนะนำนะครับ บางท่านยังไม่ได้ชมนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ อ่าดูตัวสีรถครับ ดูเลยดูได้เลยนะครับ เอากล้องชัดๆส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูตามผมมาเรื่อยๆเลยครับ นะครับ สีสวยสดใสเรียบร้อยนะครับ เราล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นหมอกแม็กนะครับ เป็นแม็กขอบสิบ แปดนะครับนะครับ มีจุดมีจุด เล็กน้อยตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำสีนะครับ ผมเน้นย้ำผมอยากได้รถสีเดิมนะครับ ลูกค้าได้ไปก็จะเป็นรถสีเดิมจะสวยกว่านะครับ อ่าส่วนรถส่วนภายในนะครับ ภายในนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ ช่องแอร์ที่มีรอย อ่าหักนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พื้นนะครับ ส่วนด้านตะเข็บนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้ชมนะครับนี่ครับ ตะตะตะเข็บหมุดเม็ดอาร์คนะครับ อยู่นะครับ ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ น็อตนะครับน็อตแก้มประตูนะครับ ไม่มีขยับนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับ รถไม่มีพื้นพื้นไม่มีผุนะครับ นี่ครับประตูเดิมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย Direct นะครับเครื่องยนต์ที่ถือว่านะครับใช้ไปไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ่าเรามาดูด้านข้างนะครับ คันนี้ก็ได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ แต่เข็บด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ มาเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สวยนะครับ ภายใต้ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อ่า เหลือพื้นพื้นภายใต้แล้วข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดทีหลังนะครับ นี้ผมล้างแล้วมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ คันนี้ถือว่า สุดๆนะครับผมว่าสวยนะครับสวย อ่าก็เป็นรถแนะนำนะครับคันนี้สีเดิมนะครับเดิม ตัวโครงสร้างคือเหล็กเนี่ยเดิมทุกชิ้นครับ นะครับนี่คันนี้ได้ดูดูเลยครับ ได้บางๆนะครับ ได้บางๆทุกชิ้นนะครับ ก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นกาวติดอ่า ติดคิ้วกันสาดนะครับแต่ผมซื้ออันใหม่มามันก็เลยติดมาอยู่แล้วลักษณะนี้นะครับอันนี้อันใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำสีนะครับตรงนั้นนะครับลูกค้า แต่ตัวรถถือว่าโครงสร้าง เดิมนะครับ เรามาดูนะครับรอยที่มันมีบุบ รอยมีบุบอยู่ตรงนี้นะครับบุบนิดนึงนะครับบุบนิดนึงนะครับ ดูจากกล้องนะครับ นี่ครับไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสิ่งที่ทำนะครับก็คือกันชนหน้าตัวนี้นะครับ กันชนหน้าตัวนี้ผมได้ทำสีใหม่นะครับ ฝากระโปรงไม่ได้ทำนะครับ หลังคาก็ไม่ได้ทำนะครับตัวนี้เดิม นะครับให้ลูกค้าดูเต็มๆนะครับคลิปนี้ ฝากระโปรงนะครับก็จะมีรอย บุบบุบเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้เวลากดนะครับลูกค้าเปิดฝากระโปรงนี้ต้องเปิดค้างไว้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เรามาดูภาย ห้องเครื่องครับผม เสร็จแล้วนะครับห้องเครื่องนะครับมาดูเลย มันเครื่องเดียวกันกับดากอนนะครับของดากอนไอนะครับประมาณนี้นะครับเครื่องเดียว เครื่องเดียวกันกับของดากอนไอนะครับ น็อตเน็ตไม่ขยับนะครับ ลูกค้าดูได้นะครับ ลูกค้าดูได้นะครับ น็อตไม่ขยับครับคันนี้ครับ ผมได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้วยด้าน ด้านบนนะครับซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ ตอนเย็นนี้ครับ ลูกค้าเข้ามาชมก็จะเห็นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมซื้อใส่นะครับ กันร้อนนะครับซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ที่ผมเคยบอกค้างไว้นะครับ รถ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้แนะนำนะครับลูกค้าที่มีนะครับ ให้ตรวจสอบตรงนี้บ่อยๆนะครับ เวลาน้ำหายหรือเราไม่รู้ตัวว่าน้ำมัน หายไม่ค่อยไม่มีเวลา ดูแล้วมาเปิดดูน้ำมันหายไปเนี่ย มันจาก สาเหตุอะไรนะครับเบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ นี่ครับลูกค้าต้องดูตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเดี๋ยวผมกล้องให้ดูครับ อ๋อด้านนี้เห็นไหม ไม่เห็นเนี่ยครับ มาดูด้านนี้ก็ได้ครับ ท่อตรงนี้นะครับ ท่อเป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำตรงนี้นะครับให้ดูดีๆนะครับ ดูนะครับมันจะมาถึงตรงนี้แล้วมันอยู่ด้านท้ายนะครับ มันจะชอบออกตรงนี้นะครับหรือเป็นสนิมกัดกร่อนนะครับมันเป็นท่อน้ำนะครับลูกค้า แนะนำนะครับให้ลูกค้าได้ดูเวลาน้ำมันหายไปไหนเนี่ยให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งใช้นานไปมันจะกัดกร่อนนะครับ นะครับตัวนี้มันจะกัดกร่อนปุ๊บแล้วก็จะเป็น ทำให้เราไม่ไม่รู้ว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับแล้วทำให้มันรั่วนะครับ สาเหตุที่ทำให้เครื่องน็อกหรือว่านี่ก็คือน้ำนะครับพอน้ำแห้งแล้วเราไม่รู้ตัวบางท่านไม่ค่อยได้เช็ครถนะครับ คือท่อตัวนี้นะครับ หนึ่งนะครับแล้วมันก็จะมีท่อด้านหลังด้วยนะครับลูกค้าครับ เราจะมีท่อด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับ ระวังสองตัวนี้ครับของท่อ ท่อน้ำนะครับท่อน้ำ อ่าท่อน้ำนะครับ มันจะรั่วนะครับเนี่ยครับมันจะโยงไปด้านนู้นนะครับ ให้ลูกค้า ดูบ่อยๆครับเปลี่ยนก็ไม่กี่บาทครับตัวนี้นะครับถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับที่ใครที่ใครที่ใช้อยู่แล้วนะครับ แนะนำถ้าใช้นานนะครับเปลี่ยนออกได้เลยหรือว่าถ้ามันผุหรือว่ามันไม่ ไม่เราไม่ได้ตรวจสอบนานนะครับก็เปลี่ยนออกได้นะครับหรือให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ได้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ลูกค้าที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตามนะครับ สาระดีๆนะครับอันนี้ก็คือ เจ้าตัว isuzu d-max นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ตรงท่อ นะครับ ท่อน้ำนะครับ หมั่นดูนะครับหมั่นดูไม่หม้อน้ำไม่รั่ว แต่น้ำหายไปไหนต้องดูตรงนั้นบ้างนะครับ จะทำให้รถเกิดความร้อนจัดไม่มีน้ำก็เครื่องน็อกได้นะครับ อันนี้ฝากให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีรถ isuzu d-max รุ่นนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับ แล้วเราก็ หมั่นตรวจสอบด้วยนะครับผม ครับผมเราก็มานะครับรถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่เงินสดนะครับ สองแสนห้าพัน บาทนะครับถ้าเงินดาวนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับดาว สองหมื่นห้าพัน จัดแสนเก้างวดอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆนะครับหกสิบงวดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับท้ายนี้นะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ พุทธรักษานะครับทุกคนปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ